สวัสดีครับพี่น้องครับ กลับมาแล้วครับ น้องน็อตชาวสวนยุคใหม่ มื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาเฮ็ดเกษตรพอเพียงครับ เกษตรพอเพียง ปลูกไม้ผลเลี้ยงปลาเลี้ยงงัวพืชผักสวนครัวมีอยู่มีกินครับผม พิกัดแปลงนี้ก็จะอยู่บ้านแสนสุข ตำบลกุดประทาย อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นแปลงของคุณแม่ออน คุณแม่บางออนผาล่าล่มครับนี่ครับเจ้าของแปลง แม่ออนสวัสดีครับ
ค่ะ
<laughs> เฮ็ดหยังน้อครับแม่
โอ้ยเฮ็ดนำสวนนี่ล่ะ
<laughs>
<laughs>
พืชผักสวนครัวจังไดคือหลายอย่างเลยครับนี่
เฮ็ดผสมผสาน หลายอย่างอยู่
เกษตรผสมผสาน
ผักหลายอย่าง
ปลูกผักอินทรีย์บ่ครับนี่แม่
ปลูกผักอินทรีย์
เอาแม่เอาปุ๋ยอิหยังใส่ครับมันคืองามแต่ครับ
ปุ๋ยขี้ควายมูลควาย
ปุ๋ยขี้ควายขี้งัว
เด้กองอยู่นี่
โอ้เนี่ยกระสอบกวางอุญูอยู่เนี่ย <laughs> นี่บอกครับปุ๋ยหลักที่แม่ใส่ในการปลูกผัก
ปุ๋ยหลัก
ครับ เอาบัดนี้แม่อ่อนเว้าสู่ฟังหนะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจักตัวครับเอา
ค่ะ เลี้ยงงัวแต่ที่แรกนั่น4 โตบาดนี้ก็มันก็มาออกลูกออกเต้ามันก็ได้หลายโต
ครับ
ได้หลายโตได้11 18 โต
17 18ตัวแล้ว
ได้18 โตแล้วเลี้ยงงัวมาได้3 ปีเลี้ยงควายมาหลายกว่านั้น
ครับ
ก็ได้ขายควายมาเลี้ยงงัวขายควายเครื่องหนึ่งมาซื้องัวเครื่องหนึ่ง
ขายควายมาซื้องัว
ขายควายมาซื้องัว ว่าควายเป็นราคากว่างัวบัดนี้ก็เลยมาเฮ็ดเกษตร
ครับ
ได้ปีหนึ่ง
เอาไปจังใดมาจังใดคือมีความคิดริเริ่มอยากมาเริ่มเฮ็ดเกษตรครับแม่บัดนี้เอา
คิดว่าเจ้าของบ่เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วก็เลยมาเฮ็ดเล็กๆน้อยๆไปจั่งซี้
ครับ มาเฮ็ดออกกำลังกายว่าต่อไป
เฮ็ดออกกำลังกาย
<laughs>
เฮ็ดเล็กๆน้อยๆออกกำลังกายกับหมู่กับพวก
ครับ
อันว่าเจ้าของเฒ่าแต่กี้ก็ บ่เฮ็ดแล้วแนวก็เฮ็ดแนวอื่น
ครับ <laughs> แต่ก่อนบ่คันได้คิดพ้อ
บ่ทันได้เบิ่งอันคลิปของไอ้นิวเด้
ครับผม
บ่าวนิวเพิ่น
โอ้แต่ก่อนบ่คันได้ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยัง
บ่ทันได้ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังบัดนี้ก็เลย มาเบิ่งคลิปของบ่าวนิวก็เลยมีความคิดบาดนี้
ครับ
ก็เลย เบิ่งไปเบิ่งไปก็เลยคิดว่า เฮาปลูกเฮาเลี้ยงงัวนำเฮาก็มีขี้ฝุ่น เฮามีขี้ฝุ่นแล้วเฮาบ่ได้ซื้อเฮาก็ต้องเฮ็ดสวนพากันคุยกันกับพ่อ
ครับ ขี้งัวก็มีอยู่แล้ว
ขี้งัวก็มีอยู่แล้ว
หาแนวมาปลูกก็น่าว่าติครับพอได้ใส่ขี้งัว
หาแนวมาปลูก ได้ชวนกันหาแนวปลูกมัน
ครับ พอได้ใส่ขี้งัวเจ้าของ
พอได้ใช้ขี้งัวเจ้าของ
<laughs> โอ้แต่งัวแต่ควายนี่ก็พออยู่พอกินแล้วเนาะแม่เนาะ10 กว่าโตพุ่นครับพี่น้องครับ
แม่นก็
นี่ขึ้นมานี่ก็เป็นพืชผักสวนครัวเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้พี่น้องเบิ่งรอบๆด้วยครับเด้อ การเกษตรของคุณแม่บางออน เอาพื้นที่ทั้งหมดจากไรครับแม่นี่
พื้นที่ทั้งเบิดม่วนเฮ็ดนี่6 ไร่
6 ไร่
ม่วนเฮ็ดสวนนี่6 ไร่
ครับ ลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆกับสวนผลไม้ แต่ว่าร่องกลางนี่จะปลูกพืชผักสวนครัวหลายๆอย่างเนาะแม่เนาะ
ชื่อปลูกหลายอย่าง
ครับ
ปลูกกับหมู่หมู่ว่าปลูกแตงปลูกถั่วแต่เว้ยผสมประสานกันเทิงผัก
ครับผม โอ้พากันส่วนกันเฮ็ด
ตัวนี้ พากันส่วนกันเฮ็ดตัวนี้ก็ล่องแตง
ครับ อันนี้ก็บักแตงบักแตงกิ่งบ่แม่นี่
บักแตงสร้าง
บักแตงสร้าง
กำลังสิเป็นหน่วยนี่นอดหน่วยได้หลายนี่
<laughs> กำลังจะได้กิน
กำลังจะได้กิน
ครับ
หน่วยได้หลาย
กำลังสีหน่วยดกเนาะแม่เนาะอู้พี่ครับ
กำลังจะหน่วยดู
ดอกดกอีดีครับนี่ เอามองนี้คือจริงๆแล้วจะเป็น
ดอกดก
ผลไม้เป็นหลักเป็นหมักส้มโอ
เป็นหมากส้มโอ
ครับหมักส้มโอกับกล้วย
หมากส้มโอกับกล้วยเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
มานี่ร่องนี่กับปลูกบักแตง ลงบักแตงอีก2ข้อง
ครับร่องกลางกับปลูกบักแตง ปลูกพืชอายุสั้นเนาะแม่เนาะ
ปลูกพืชอายุสั้น
พืชหลังนาครับเอาแม่ปลูกผักอยู่จังสีเบิดปีบ่ครับหรือว่าปลูกแต่ช่วงนี้
ปลูกแต่ช่วงนี้ ช่วงฝน ก็บ่ได้ปลูก
ครับ
มันปลูกบ่ได้มันแสะ
ครับ ช่วงฝนปลูกผักบ่งามก็บ่ปลูก
ช่วงนี้มันช่วงปลูกผัก นี่ส้มโอ
ครับมักส้มโอพันธุ์หยังครับแม่นี่
พันธุ์ทองดี
พันธุ์ทองดี
พันธุ์ขาวใหญ่ พันธุ์ทองดีกับพันธุ์ขาวใหญ่เฮ็ดเด่นเฮ็ดหัวบานนี้ก็อัน มาคู่มือ มาสวน
ครับ มาสวนนี่มาทุกมื้อเลย
มาทุกมื้อบ่มาบ่ได้
มันเป็นจั่งใดครับแม่
คิดฮอดสวน
<laughs> บัดพ่อได้มาเฮ็ดเป็นสวนแล้ว มาซุมื้อเลย
มาซุมื้อมัน คันอยู่บ้านมันก็บ่เป็นตาอยู่นะคือฮอดสวน
ครับครับ
ผูกพันกับสวนหัก
<laughs> ผูกพันกับสวนเอาอันนี้แม่ปลูกบักถั่วนี่สิมาสักข้างที่หลังบ่ครับ
ซักข้างที่หลัง
สักข้างที่หลัง
ก็ให้มันเป็นเครือเฮาก็จังซักข้าง
นี่ล่ะครับพ่อน้องน็อตตั้ง
หมองนอนเว้นบ่แม่นหมองนอนกลางคืน
<laughs>
หมองนอนเว้นมาสวน
ครับยามมื้อแลงก็กลับเข้าบ้านอยู่
แล้วมื้อแลงก็กลับเข้าบ้านยามกลางเว้นยามมื้อเช้าก็ออกมา
ครับ ที่พักอาศัยก็มีครับพี่น้องครับนี่ พ่อเพิ่นกำลังนั่งเซาเมื่อยอยู่พ่อสวัสดีครับ <laughs> นี่ครับหม่องอยู่อาศัยมีปลาแล้วก็เลี้ยงงัว เปลือกปลากำลังขึ้นกินเหงื่อบ่พ่อครับ เดี๋ยวไปเบิ่งปลากินเหงื่อพี่น้องนี่แหละครับสัมพ่อน้องน็อตพาดหัวขอว่าเกษตรพอเพียงครับนี่ อันนี้ก็เป็นหม่องอยู่อาศัยเฮ็ดพ่อได้นอนเว้นเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดพอได้นอนเว้น
ครับ
ตัวหนึ่งก็ครัวตัวหนึ่งก็อันนอนเย็น
<laughs> มีรีสอร์ทน้อยอยู่กลางไร่นาแล้วก็มีโรงครัวนำ
มีโรงครัว
หันมานี่ก็เป็นคอกงัวครับพี่น้องนี่ คอกงัวคอกควายอันนี้ก็ปลูกพืชผักผลไม้ไปอีกครับพี่น้องครับ แม่เฮ็ดนำกันจักคนครับนี่6ไร่จังไดคือเฮ็ดไหวครับคือจังงามแท้
ก็เฮ็ดนำกัน3คนหมู่มาเฮ็ดนำ
ครับผม
3คน
เฮ็ดนำกัน3คน
หมู่มาเฮ็ดนำ3คน
ครับ
ม่วนนั้นก็หดบ่ยากก็มาเฮ็ดแต่ ม่วนสวนนี่ติ
ครับ
หมู่มาเฮ็ดนำ
หม่องผลไม้นั่นวางระบบน้ำแล้วบ่ได้หด แต่ว่ามาเฮ็ดสวนนี่พ่อได้เบิ่งซอยกันบ่ครับ
มาเฮ็ดสวนพอได้เบิ่งซอยกันหม่องอัน ต้นไม้นั่น หม่องต้นไม้นั่นมัน เปิดน้ำหดเอาโดดบ่ได้ยากตัวนั้น
ครับ วางท่อวางหยังใส่ต้นไม้ผลไม้แล้ว
ว่างแล้ว
ครับแนวว่าสิได้มาเฮ็ดซุมื้อนี่ก็คือพวกนี่ล่ะพืชผักสวนครัวนี่ล่ะ
ก็พืชผักสวนครัวนี่ล่ะเฮ็ดคุมื้อ
ครับผม โอ้จากตะกี้ก็เป็นพื้นที่ไร่นา
เป็นพื้นที่ไร่นาจกสาขึ้นถมนี่
ครับ ไปเห็นตัวอย่างอยู่ในออนไลน์ใน
ถมไร่นา
YouTube ก็มาเฮ็ดนำก้น
ก็มาเฮ็ดนำอันก้นเพิ่นตัว
<laughs>
<laughs> เห็นเพิ่นเฮ็ดก็มาเฮ็ดนำก้นเพิ่น
ครับ
ตั้งแต่กี้นั่นก็บ่จักสิเฮ็ดแนวมันบ่ทันเห็นหมู่เฮ็ด
ยังบ่ทันได้รู้จักเฮ็ด
บัด บ่รู้จักเฮ็ด
ครับ
บัดนี้เห็นหมู่เฮ็ดก็รู้จักเฮ็ดก็เฮ็ดไปนำหมู่แต่ว่าก็ดีได้ล่ะ มีความสุข
บัดได้มาเฮ็ดแล้ว เพลิดเพลินบ่แม่ครับ
เพลิดเพลินมีความสุข
ครับ
เห็นนั่นเห็นนี่เห็นของเฮางามเด้ ก็มาปล่อยน้ำใส่อัน ผักนั่นผักนี่ ใส่สวนส้มใส่สวนอัน สวนพร้าว สวนพร้าวแหน่กะหมักสีดาแหน่
ครับ แต่กี้อยู่บ้านซื่อๆก็บ่เป็นตาอยู่
อยู่บ้านซื่อๆแต่กี้บ่ฮู้จักเด้บ่ฮู้จักว่าสิเฮ็ดหยัง
ครับ
บัดนี้ก็มาเบิ่ง YouTube ของ พ่อนอดเด้บ่าวนิว
ครับ
ก็เลยฮู้บัดนี้ก็เลยเฮ็ดไปนำ
ครับผม
<laughs>
<laughs> นี่ครับหม่องอยู่หม่องเซาครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวบัดนี้ เลี้ยงงัว10กว่าตัวเดี๋ยวสิพาพี่น้องเราไปเบิ่งครับ หม่องเลี้ยงงัวนั่นอยู่ในป่ายางบ่ครับแม่
อยู่ป่ายาง
ไปครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งจักคราวได้บ่ครับ
ตัดหญ้าเพิ่มเติม
ควายเขาคอกแล้วบ่ครับ ครับ
ป่ายางนี่ก็9 ไร่
ป่ายาง9 ไร่
ป่ายาง9 ไร่ยามฝนก็ปล่อยงัวอยู่ในนี้
โอ้ครับครับ นี่ล่ะล้อมพื้นที่ป่ายางให้งัวมันย่างเล่นนำบริเวณนี่แหละเนาะแม่เนาะ
แม่น
เอาราคายางปีนี้เป็นจั่งใดแม่ยางเป็นราคาบ่ครับ
ยางก็เป็นราคาแน่อยู่ของบ่ได้กรีดเอาไว้เลี้ยงงัว
โอ้ เอาไว้แต่เลี้ยงงัว
เอาไว้เลี้ยงงัว
ห่วย
ได้บ่ได้กรีด
ครับ โอ้ผมก็อยากมีจั่งซี้แหล้วครับแม่งัวเป็นฝูงอยู่พี่น้องครับมีแต่งัวแดงๆงามๆเอาตอนแรกเริ่มเดิมที่นั่นเริ่มเลี้ยงมาแต่จักโตก็แม่ครับ
สามโคม
3 โคม
สามโคมไปซื้อมา บาดนี้มันก็ออกแม่แพร่ลูก
ครับ
ก็เลี้ยง มาได้3 ปี 3 ปี 4 ปี 4 ปีนี่ มันก็ได้หลายโต
ครับผม เลี้ยงมาได้3-4 ปี
4 ปีนี่
ครับ
บาดนี้มันก็ได้หลายโต
โอ้ เป็นคอกใหญ่แล้วเด้เนาะแม่เนาะ งัว10 กว่าโตก็ได้ลูกซุปีซุปีแล้วครับมีแต่งัวแม่บ่แม่
มีแต่งัวแม่อยู่ในนี่งัวเถิกตัวเดียว
งัวเถิกตัวเดียว
มีแต่งัวแม่เบิด
ครับ
บัดนี้ งัวเถิกก็เอาเขา ก็จับไปอันขุน
โอ้งัวเถิกนี่ก็จับไปขุน
งัวเถิกมันออกลูกมาก็จับ ออกลูกมาเป็นตัวเถิกก็เอาเขาไปขุน
ครับ โอ้คันตัวใดออกงัวเถิกมานี่ก็ขุนไว้ถ้าขายเนื้อมันจั่งได้เงินไว
เอาขุนไปถ้าขายมันก็ได้เงินไว้บัดนี้ก็เอามาซื้อตืมอีก
ครับผมห้วยบัดขายงัวขุนแล้วก็มาซื้อเติม
ขายงัวขุนเนี่ยก็มาซื้องัวแม่อีก
ครับ บัดนี้สิคัดไว้แต่งัวแม่บ่แม่
คัดไว้แต่งัวแม่บัด มันคันมันได้ ลูกเถิกก็จับไปขุนอีก
<laughs> คันได้ลูกเสือก็จับไปขุนอีก
เออก็ได้ลูกแม่ก็ ปล่อยไว้นำหมู่
ครับ
นี่ตัวนี้มันใกล้สิออกได้
โอ้ตัวนั้นก็ใกล้สิออกละ
ไอ้นอด นี่ตัวนี้มือได้แล้วสิออก
เอาสรุปว่างัว10 กว่าตัวนี่มีแต่งัวแม่ที่สันครับปัจจุบันนี่
งัวแม่งัวเถิกตัวเดียว
งัวเถิกตัวเดียวคอรอหั่น
งัวเถิกตัวเดียวเขารอนั่นซื้อของมาใหม่
<laughs> โอ้เอาบัดที่นี่เฮาเลี้ยงงัวหลายปานนี้ปีหนึ่งได้ลูกงัวจักตัวครับแม่
ปีนี้ได้สี่
ปีนี้ได้
กับม่านอยู่หา
ครับ ได้4 ตัว5 ตัวแล้ว
ได้สี่
ครับ
ม่านอยู่หานี่เด็ด ตัวนี้ก็ใกล้สิออกนี่
โอ้กำลังสิออกป๊าดผงนุ่มยังไงคือใหญ่แท้แม่นี่เป็นตาเลี้ยงลูกดีนะครับ <laughs> งัวลูกแรกบ่ครับนี่
งัวลูกแรก
งัวลูกแรกเด้อพี่น้องครับเบิ่งแต่เขาก็กำลัง เป็นงัวสาว
งัวสาว
โอ้ เป็นตาเลี้ยงลูกดี
มันหูจักขอกมันได้นี่ม่วนม่วนน่ะอยู่ขอกนั่นเลย
ยามมื้อแลงฮู้จักคอกย่างเข้าคอกเอง
เออหูจักขอกไผขอกมัน
ครับ
นี่ม่วนหนึ่งกับมาพี่
ในป่ายางนี่มีคอกงัว2คอกบ่ครับ
มีขอกงัวสองขอก
ใส่เบิ่งครับไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งพี่น้องครับ มาชมงัวนี่แหล้วแนวผมมักได้แม่ครับผมมักเลี้ยงงัวแห้ง <laughs> ผมอยากมีคือแม่นี่แหละครับ
แต่ว่ามันก็ดีได้ล่ะ
ครับ มันดีจั่งใดแม่
ดีมีมาจั่งซี้ก็มาเห็นงัวเห็น อันนี้ก็คือจั่งมีความสุขดี
ครับ โอ้แต่ขนาดผมเลี้ยงงัวตัวเดียวผมก็ยังเบิ่งเช้าเบิ่งแลงอยู่แม่ครับ
งัวอยู่ในนี่18ตัว
<laughs> ครับ 18 ตัว โอ้
ไปลูกไป
โอ้พี่ครับพี่น้องมีแต่งัวแดงๆอันนี้ เป็นงัวกี้บ่แม่นี่ งัวน้อย
งัวน้อย
ครับ
ลูกมัน นั่นคอก
มีตัวสิขายบ่ครับแม่บัดนี้เอ้า
บ่ทันมีตัวขาย
<laughs> มีแต่สิซื้อตื่ม
พู้นแหล้วขายงัวขุนติจั่งสิซื้ออีก
ครับ
นี่คอกนี่มันก็รู้จักได้
ครับ
มันก็มาคอกมันของมัน นี่มันก็เข้า
เนี่ย
คอกนั้นมันก็อยู่พู้น
โอ้ มันก็ปันกันไปเข้าคอกไผคอกมัน
ปันกันมาเข้าคอกไผคอกมัน
ครับ ตัวใดเคยอยู่คอกใดมันก็ไปหั้นล่ะ นี่ครับ เอาแม่ซื้อมาตัวละจักบาทครับงัวรุ่นนี้
ตัวหนึ่งนั่น40,000ดุน ตัวนี้ก็40,000แม่ลูก
ครับ
ตัวนี้40,000แม่ลูก
โอ
กำลังสิท้องอีก
้ ครับผม แม่ลูก40,000
แม่ลูก40,000นี่แม่นี่
ครับ
แม่อยู่ในนั่นตัวละ30,000แม่เดียว
แม่ตัวเดียวนี่ 30,000ห่วย
แม่สาว 30,000
โอ้งัวเป็นราคาแรงเนาะแม่เนาะ
ว่าเป็นราคา
ครับ
โอ้ยคันใหญ่กว่านี้แฮ่งตัวละ
70,000น่ะบ่ครับ
70,000
โอ้
นี่เด้แลมโบ้นี่เด้30,000นี่
30,000
เฮาก็ซื้อเขามาบักเถิกตัวเดียว
โอ้งัวเถิกน้อยน่ะซื้อเขามาบ่ครับ
<laughs> ซื้อเขามา
พู้นนะครับพี่น้องอยู่ไกลๆพู้นนะครับกำลังย่างพู้นบักแลมโบ้
แลมโบ้ซื้อเพิ่น
<laughs> แลมโบ้สายลุย อ่ะครับแม่บัดนี้ควายก็มี
ควายก็มี
ครับคอกควายอยู่ไสครับบัดนี้เอ้า
ของควายอยู่นอกพู้น
เลี้ยงควายจักโตครับ
เลี้ยงควาย6ตัวเลี้ยงมาเรื่อยๆ ควายแต่พ่อแต่แม่ปันให้พุ่นล่ะก็เลี้ยงมาเลี้ยงมาก็ได้หลายตัวก็ขายออกอยากได้งัวก็เอามาซื้องัวขายควายก็เอามาซื้องัว
ครับ อยากได้งัวก็เอามาซื้องัวบัดนี้งัวกับควายเราเลี้ยงมันแตกต่างกันจั่งใดครับแม่สำหรับแม่
ว่ามันก็พอปานกันเลยล่ะ
ครับ
มันแตกต่างแต่ว่าตัวหนึ่งลงน้ำตัวหนึ่งขึ้นโคก
ครับ ตัวหนึ่งลงน้ำตัวหนึ่งบ่ลงน้ำ
บ่ลงน้ำได้งัว
ครับผม
ควายมันก็ลงน้ำ
ฮ้วยเลี้ยงควายสิบ่ยากกว่าอยู่บ่ซั้นครับ
ยากกว่าอยู่
<laughs>
แต่ว่ามันเคยเลี้ยงมันก็
มันลึง
บ่อยากขายเบิดมันดึงนะ
ครับ
คันขายก็เสียดาย
โอ้เสียดายแหล้วครับแม่แต่ผมยังอยากหาซื้อมาไว้อยู่ครับ ผมว่ามันขี่ได้แหมแม่ผมอยากได้
เดี๋ยวเพิ่นออกใหม่เนาะ
สิออกใหม่แล้วบ่ครับ
เด้ออกใหม่
โอ้นั่นตัวน้อยๆนั่นน่ะ
ตัวน้อยๆเฮาก็ได้อาทิตย์หนึ่ง
โอ้ยผมมาเห็นน่ะผมคือมักนำแต่ละครับแม่
นั่น <laughs> ตัวนั้นก็ม่าน ตัวนี้ก็ม่าน
ครับ ม่านเบิดแล้ว
ม่านเบิดทั้งสามมันก็ออกตัวหนึ่ง
จักหน่อยก็ได้ลูก
จักหน่อยก็ได้ลูก
ออกลูกอีก อ่อนซ้อนนำเด้ครับแม่ครับ
เขาเจ้ามาขอเอาไปเลี้ยงเอาลูกมันตัวหนึ่ง
ครับ
งัวควายแม่สาว ก็เลยให้เพิ่นไป เพิ่นอยาก้ได้ไปเลี้ยงเอาลูก
โอ ครับผม
นี่เด้สองตัวนี่แม่เบิดได้นี่
ครับมีงัวเถิกจักตัวครับแม่นี่
ควายนี่บ่
ครับ
นี่ควายเถิกตัวเดียวเมื่อนั้นแม่เบิด
มีควายเถิกตัวเดียว
ควายเถิกตัวเดียวแม่เบิดนั่น
โอ้โอ้คือเป็นตาซังเลยครับแม่ <laughs> โอ
ผมบอกพี่แหว่อยู่
้ โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนแรงครับทั้งงัวทั้งควายพี่น้องครับปลูกเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตร พืชผักสวนครัวก็หลาย ผลไม้ก็หลายครับพี่น้องครับสมกับเกษตรผสมผสานอีหลีครับนี่ ห่วยบ่แม่นมันเกินคำว่าพอเพียงแล้วบ่แม่นี่ หลายปานนี้ <laughs> นี่ครับบัด
พุ่นเดก็ลงไปฝุ่นนี่เนาะลงไปฝุ่นกับมีน้องสาอีก
โอ้
มีต้นกล้วยต้นม่วงต้นพร้าว
ครับ ลงไปพุ่นก็แม่น
แม่น
นี่แนมขึ้นมานี่โอ้บรรยากาศก็ดีดีเนาะแม่เนาะ ค่ำมาแลงมาครับพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆแนมเห็นต้นไม้นี่กำลังใหญ่นี่อนาคตคือสิมีแต่หมากแต่ผลเนาะแม่เนาะ
เพิ่นว่า3 ปีจังว่าสิลองเพียนมันสิได้3 ปีคือเพิ่นว่าบ่
ครับ
บักพร้าวเตี้ย
บักพร้าวเตี้ยบ่ครับนี่
น้ำหอม พร้าวเตี้ยน้ำหอม
โอ้จักหน่อยนี่ม่วนนี่ออกหมากออกผลก็สำบายแล้วเนาะแม่เนาะ
คิดว่าจั่งซั้นแหล้วจักสิได้ได้เห็นหรือบ่
<laughs>
<laughs>
เฮ็ดเกษตรนี่ก็อายุยืนแล้วแม่ ทั้งมีความสุขทั้งร่างกายแข็งแรง
ถึง แม่นอยู่บ่
<laughs> เอาแม่ครับบัดสุดท้ายนี่อยากให้แม่ฝากความหาลูกหาหลานผู้เพิ่นอยากมาเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรแหน่ครับแม่เป็นตาเฮ็ดบ่ครับ
ฝากว่าจั่งใดล่ะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยกัน คันไปกรุงเทพกรุงไทยคันพออยากพอกินแล้วก็กลับมาบ้านเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนก็ดีคือกันอยู่ได้ล่ะ
ครับ คันไปอยู่กรุงเทพแล้ว พออยู่พอกินแล้วก็เมือบ้านกลับมาเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน
มาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนไว้ก็ มีเงินลงมาก่อนจั่งมาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนบัดที่เฮาลงมาทีหลังมันก็จั่ง
ครับ
ให้พ่อให้แม่ผู้ว่าท่านเฒ่าแห้งเฮ็ดถ่า
ครับ
เด้งกำลังสิออกอันใด
<laughs> มักสีดากำลังมีดอกครับโอเคครับแม่บังออนครับมื้อนี้ขอบคุณแม่หลายๆครับที่พามาเดินเยี่ยมชมแปลงสวยๆแล้วก็แบ่งปันความสุขครับแม่ขอบคุณครับผม
กำลังมีดอก จ้า